โอ้ไปตายเลยครับอย่างนี้
เดี๋ยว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 
โอ้ อะไรอะไร เปิดไมค์ยังเปิดไมค์ยัง
เปิดแล้วนี่
เออ
เอาไปเลย
แต่เสียงมันไม่ค่อยชัดมั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้สัตว์
อืม
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เสีย
นี่นี่ใกล้ๆนิดนึงใกล้ๆใกล้ๆบ้านแล้วกูจะทำงานยังไงเนี่ยมึงเรียนมึงเนี้ย
เอาละครับคุณเป็นคนชม
เออ
เอาละครับเรามาลองเล่นเกมนี้กันดูเกมอะไรไม่รู้เหมือนกัน
งั้นอีกเลย
ก็เพไปเลยดีกว่า
แม่งงั้นกูขอเล่นบ้างนะ
มันคนดูไม่ใช่เลย
ขอเล่นบ้างหันเมื่อกี้ตกใจมันมันเลย
เมื่อกี้ก็ลองเล่นไปสักแป๊บละ
สักแป๊บ อย่าตายสัตว์
เมื่อกี้ผมลองเล่นไปสักแป๊บละ มัน
ผมคือ
คอมผมกากมันกระตุกเล็กน้อย
ผมคือผู้น้องครับคนเล่นผู้พี่ครับ ผู้เกย์สองคนครับถุยไม่ใช่ครับ
เสียเชี่ยเชี่ย เชี่ยเป็นไรอะ
ตัวอะไรอะอีเหี้ยเอ้ย
ไอสัตว์ ไอสัตว์ด้วง
ตกใจกูเมื่อกี้
บินมาเกาะหลังตูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกล้งน้องแปะเว้ยน้องแปะน้องเชื่อตีเล็กเลย
ครับเราไม่สนใจเราจะเข้าไปนะครับ มันก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้อะ
ไอ้ตีเล็กไม่เป็นไรเว้ย
มัน มันให้ทำอะไรไม่รู้อะตอนแรกก็เดินเดินเข้าห้องไปเฮ้ยจ้า
เฮ้ย
อุตะเอ้ยตกใจอะ
กี่ตกใจไปแล้ววะ
มัน ไม่ใช่
อันแน่อันแน่
เราเดินไปหามัน
มองหน้ามองหน้าครับโอ้โหเขี้ยวว่าวด้วยโอ้โหไปว่าแฟบมัน
อ้าวอ้าว
ดูครับแฟบจนเลือดออกเลยอ่ะโอ้โห
เดินตามเดินตามมาสัตว์เดินตามมาสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเล็บดูเล็บดูเล็บมัน
สัตว์มือกูสั่นเลยเนี่ย สั่นอะไร
คนกูลุกเลย
สั่นกว่า มันเปิดพัดลม
สันสู้เว้ยสันสู้
มันเปิดพัดลมกูหนาว
มุกอะไรเนี่ยเล่นไม่นานเลย อ้าวนี่กระดาษหายสัตว์
มันไม่มีมันไม่มีมันข้างหน้านู่น
อ๋อทำไมแล้ว
เมื่อกี้เล่นไปแล้ว
ทำไมพี่เฮ้ย
จะจะ
เอ้ย
มันไม่ค่อย
มองหน้าหน้าคนรอครับชมนะครับ
มันมันตอนบันทึกบันทึกวิดีโอมันไม่ค่อยมีเสียงนะ มันทำยังไงไม่รู้อันนี้มัน test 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 การ crash เนี่ย นี่มันตะปุ่มตะป่ำอะไรใครซาลาเปาสัก
ซาเปาของยิงเว้ย
ไอ้เชี่ย
ว้าย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
เฮีย
ไอ้เชี่ย
เดี๋ยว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  มันไม่มีตัวเหรอวะเฮ้ย
มันเป็นยังกับหุ่นนะเดี๋ยวมันหมุนได้สัตว์
หมุนรอบตัว
สามร้อยหกสิบองศาสัตว์
นี่นี่เขาว่า
ติดติดติด
แบบว่าอะไรวะยืดเส้นสายอ่ะ
หมอบก็ไม่ได้กระโดดก็ไม่ได้เกมเนี้ย
กระจอกกว่าเกมโอ้โหเกมอะไรวะ
<laughs> มือผมสั่นเลยด้วยเดินทะลุประตูได้อีก สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหม
กูตกใจเพราะเนี่ยประตูนี่เลย
เอ้ยเหมือนมันเดินตามหรือเปล่า มองหน้า
ตอนอยู่ไกลๆแม่งโคตรกลัวเลยวะ
อย่านะเฮ้ยอย่าตามนะเฮ้ย
อย่าตามนะเฮ้ยพี่ก็
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรวะเฮ้ยดูดูเฮ้ยรู้สึกเฮ้ยห้องห้อง
เดี๋ยว เฮ้ย รู้สึกผมมีอะไรคุณ
ห้องมันห้องมันแปลกๆไว้นะครับ
นี่คือเข้าสู่รายการคนอวดฝีครับ
อวดฝีอวดฝีอ่ะ
อวดฝีไงสัตว์เหมือนพี่เอกเขาทำไงสัตว์เอ้ย
ลอกเรียนเข้ามาอีก เสียวนะเนี่ยเริ่มมืดแล้ววะ
โชโชแลบเอกแลบเอก อย่าเครียดกันผมก็สยองเหมือนกัน
อย่าคุณดูจอไว้สิคุณ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณดูจอไว้สิ
กูก็กลัวเหมือนกันละวะ
คุณมาดูผมทำไมอ่ะ
กูกูก็กลัวเหมือนกันละวะ
คุณมามองหน้าผมทำไมอ่ะ
เออ เอาแบบเคลื่อนเสียงครึ่งครึ่งเลยเนี่ยขยับเข้ามาหน่อย
เฮ้ยเจ็บ อะไรอะไร
ขยับเข้ามาหน่อยมั้ย
มันพูดเราเราต้องพูดเสียงดังๆไง
เอาเหรอ
เออ สัตว์ เจอกระดาษแล้วครับ
ว้า
ว้าวว้าว
โอ้ โอ้
โอ้เต็มโอ้ยหายเต็มห้องเลยสัตว์
หายเลย
เฮ้ยประตูหายไอ้ประตูประตูประตูล็อก
เต็ม อ๋อ อีเหี้ยเอาสลายตัวเลย
ไอ้ เดินยังไงเนี่ย
มาบังผมไหมในสัตว์เอ้ย
ตกใจนะเฮ้ย
ขนลุกเลยเนี่ยโอ้โห
เจ็บคอเลย โอ
เกือบอ้วก้
หน้าดูหน้าพวกมึง
โคตรหล่อกันเลยทีเดียวโอ้โห
กูเก็บแล้วนะกูเก็บกระดาษแล้วนะเดินถอยหลังละกูเดินถอยหลังละกูเดินถอยหลังละ
อย่าตามมานะ
ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยรู้สึกว่ามัน
ขนลุกอีก
มัน มัน
กูอยากกลับบ้านแล้ววะ กูอยากกลับบ้านแล้ววะ
แต่สติว่าไอ้สัตว์เดินเรกูเดินตรงนี้เหรอ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยเข็ม อุ้ย
เฮ้ยเดินทะลุประตูเลยว่ะ
ความใจความใจครับ
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไฟดับสัตว์
เดี๋ยวขอกูขอลุกก่อน
ไปไหนมึงไปไหน
ลุกก่อน วายสัตว์ แม่เจ้าเว้ย
มาแล้วครับ เจอกระดาษแล้วนะครับเก็บดีไหมครับจะเก็บดีไม่เก็บ เงียบๆไปเลยคนดูเงียบๆไปเลย
โอ้ย ไอ้ ไอ้
ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราวิ่งไปแล้วครับมันวิ่งเร็วไม่ได้มันแค่นี้
ท่าน ท่านผู้ชมครับ
เราจะไม่มองครับอย่าปิดตาเล่นครับ
ระวังนะครับ ปิดตาเล่น
เฮ้ยอะไรวะ เสียวเว้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่มีนี่มา
เฮ้ยเดินทางนี้คงให้เดินไม่ให้เดิน โอ้ยห่าเลยช่างแม่งเลย
เออเชี่ย เชี่ยประตูประตูประตูปุ๊บไปเลย
อย่าบอกว่า
นี่อะไรมันคืออะไรอ่ะ
อย่านะ
ข้างบน
กูระแวงว่าไอ้ไอ้ข้างดูไอ้หน้าประตูมันต้องมีอะไรอะ
เราส่องผ่านลอดประตูไปนะครับไม่เห็นก็ห้องปกติหรือเปล่าครับ
เฮ้ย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 ไอ้สัส
ตกใจอะไรวะ เมื่อกี้ผมก็ลองเล่นมาสักแป๊บแล้วแล้วเพื่อน
กูตกใจแต่ปุ่มตะปับเนี่ย
เพื่อนผมมันตกใจฉากฉากฉากแถวๆนี้แหละ
ไปนะเว้ย
ไปไหน
กูไปนะเว้ย
มีอะไรเดินหันหลังเล่นก็ได้สัตว์ เฮ้ยเชี่ยตัวอะไรวะเฮ้ยมึงมาเป็นเพื่อนกูสิ
ไปนะเว้ย
เฮ้ยเชี่ยอ้าอ้าอ้า อ้า ตามกูอีก
โอ้
เจ็บคอเลย
กูนี่หึงออกประตูหน้าร้านเลยเดียวเชียว
อืออะไร
ไอ้นี่แล้วกูไปแล้วเว้ย
เรา เราต้องมีแองจริงหลอกหลอกคนดู
รอแค่นี้
เงียบไปเลย เจ็บคอด้วย
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุด
เดี๋ยวพัก
แม่น
อ่ามาต่อกันนะครับเมื่อกี้มาพูดอะไรกันแบบเรื่องแฟบ
เจ็บ
ว้าวๆกันนะ
พอเจ็บคอเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้มาทางไหนวะ ทางนี้เปล่า
กูก็ลืม
ทางนี้เปล่าวะ
ไอ้ตะปุตะปั๊มเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยมึงเหมือนหลังคางคกเนาะเออนะ
อืมเออ มันเหมือน
เหมือน
ซาลาเปาเหล็กเหล็กซาลาเปาอะไรไม่รู้สัตว์
มัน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 
มันทางเดินไกลพี่ทางตันเอาทางนี้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
ทางนี้แล้ว
ผิดทาง
ผิดทางเหรอ
โอ้ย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 
นี่ละทางนี้ละเห็นไหมเนี่ยกระดาษตรงนี้ ไม่ได้เก็บอะเมื่อกี้
กูไปแล้วเว้ย
เจอห้องนะห้องสมุดเอ้ยไม่ใช่ห้องสมุดวะให้ลองเดินตรงไปซิมีอะไรเปล่า
กูต้องฝืนมาดูเกมนี้ด้วยเลย
มาทางตันอะ <coughs> เจ็บคอกรีดเมื่อกี้เจ็บคอเลย เอาละครับ โอ้ยแลกแล้วครับโอ้ย frame rate ตกไอ้เชี่ยอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ
ว้าย
frame rate ตกเลย
frame rate โอ้โห ไอตัวแดงเข้ามานี่แหลก
ล็อก
ล็อก
ตัวล็อกเฮ้ยเฮ้ย
มันต้องคีย์ใน
เฮ้ย
อะไรวะ
กระดาษมันต้องล็อก
กระดาษเราต้องไปเอาคีย์อะไรประตู
โอ้ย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 ล็อกโอ้ยโอ้ยโอ้ย frame rate ตกนะครับ
ตอนนี้ frame rate ตกไปเยอะเลยเดี๋ยวก็ไม่เพราะมันมีคนแฟบอยู่ข้างๆผมเองครับ
มันมันอะไรไม่รู้มันหมอกเยอะ
หมอกเยอะนะมัน
เอาละครับเรามาเราจะวิ่งคน
ผมไม่ได้ปรับ คอมก็ไม่ใช่โหด
เราจะวิ่งทะลุไปเลยนะครับเราเห็นอะไรเราก็จะวิ่งไปเลยนะครับ
วิ่งแบบ
ไม่คิดชีวิตเลยครับ มัน
วิ่งแบบทิ้งชีวิตกับโอ้โห
เนี่ยแต่เห็นไหม ช่วงเนี่ยไฟไฟสองเนี้ย frame rate ตกเลย
นี่ครับ
frame rate ตกอ่ะ ก็ดู
ช่วงนี้เข้ารายการ
เฮ้ยมืดมืดเลย
เดี๋ยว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  วันนี้เข้ารายการ คนอวดอี
ใช่เปล่าทางนี้
อ๋อ
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยเจอกระดาษละเจอกระดาษละมีกุญแจด้วย เก็บแล้วครับ เก็บกระดาษเราจะไม่หันหลังนะครับเราจะไม่
ไอเกมนี้เขาสร้างน่าสดใส
เราจะเห็นแบบช้าๆนะครับ
โอ
ไม่มีอะไรแล้วครับโอ้ยปลอดภัยไป
้ โอ้ โอ
โล่งใจแล้วเอากุญแจไปเปิดห้องเมื่อกี้หรือเปล่า
้ ไอ้กู
ไม่ใช่เฮ้ย
ไอ้ผู้น้องตกใจแทบแย่เลย กูแม่งไม่ดูเกมเลยไอ้เหี้ย
มันห้องมันจะ ทำเป็นแบบนี้ทำไมวะมันก็เดินมาเก็บกุญแจเปิดแล้วน่าจะได้มันเดินไกลทำไมเนี่ย
เออ มันเปิดแบบคลองนางไปแฟบ
เฮ้ยเจ้า หนังสือตกสัตว์
เฮ้ยเหี้ยห้องนี้อาหารจริงเว้ยเฮ้ยเพื่อน
เชี่ย เฮ้ยหนังสือตกว่ะ
อาหารจริงๆเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีมุกอะไรคิดเลย
มัน มันนึก
ไอ้เหี้ยดิ
นึกว่าห้องนี้ไม่มีอะไรมันเฮ้ยเรียกหนังสือตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้ารายการขัดขอขัดรายการแป๊บนึงนะครับขอขัด ต้นไม้ต้นไม้อะไรยิง
ถามอะไรเดี๋ยวกูไม่รู้
ตอบมาตอบมาเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ต้นไม้อะไรยิง
ไม่รู้อะ เอาเก็บเฮ้ยเจ้า ตกใจประตูแล้วเหรออะไร
อยากรู้ไหมคำตอบ ต้นไม้สน อ่างงสิคำตอบนี้ เฮ้ยเปิดให้คนเดียวหรือมัน มันจะอ่ะแน่หมอกแบบนี้ใช่เลย
มีห้องน้ำมา อันนี้ด่านนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับด่านนี้เอ้ยจ้ะ
เหี้ยไอ้เจ้าไอ้โอ้ย
มันก็เปิดเร็วเกินตกใจโหส้วมสัตว์ ไอ้เจ้า เร็วเร็วเอ้ยมันไม่เปิดว่ะไอ้เจ้า
โอ้ย
มันก็เปิดเร็วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูคุณส้มดิ ไอ้แหลมๆนั่นคืออะไร
พี่ชูนะพี่ชู
อ๋อไอ้สู้ติด
มันปิดกลับได้ปะ ไม่ได้อะแข็ง
กูว่าไอ้ไอ้ไอ้อันสุดท้ายเนี่ย
ไม่มีไม่มี นี่กลัวทำไมบอกให้กูเล่นมึงก็กลัวเองสัตว์
เอ้ากูไม่ได้เล่นกูกูคุณส้มกูกลัวดิ
เอา เฮ้ยรู้สึกรู้สึกไฟฉายเมื่อกี้มันมันจะมีไฟฉายตอนนี้มันไม่มีอะเฮ้ยทางตัน
โอ้โห ไอ้เหี้ย
อ๋อเปิดอย่างนี้สีดีอ่ะเปิดอย่างนี้สีดีอ่ะ
ไอ้ระยำ เปิดอุ้ยอุ้ยกุญแจ
เฮ้ยกุญแจ
อย่าหันหลังไว้นะพี่ครับอย่านะครับพี่ครับ
อย่าบอกเกมนี้มันหลอกให้ตกใจข้างหลังแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากแล้วไอ้กุญแจนี่ไปเปิดตรงไหนอีกล่ะ เฮ้ย
โอ
เฮ้ยมัน้ยืน
มันมาแล้
มันยืนเฝ้าหน้าประตูเลย
ว
มันจะหลอกกูไหมมันจะหลอกกูไหม เอา
มึงมึงจะมองหาพ่อหนีดิสัตว์
มึง มึงเปิดต้อนรับกูเหรอ เฮ้ยมึง
กูว่าข้างในต้องมีอะไรแน่ๆเลยกูขอเดาไว้แล้วเนี่ย อาจารย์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 ไอ้ไอ้ไอ้
ไฟฉาย
โอ้ย โอ้
มันจะทำอะไรเนี่ยมันทำอะไรเชี่ยอะไรเนี่ย เก็บได้ปะไฟฉายอะ
ขอจบรายการไปแค่นี้
จบเชี่ยอะไร ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ย
แม่งพอละมั้งเดี๋ยวก็ลงเฟซอีก เดี๋ยววะ
เก็บได้วันนี้ไงไฟฉายอ่ะนี่ไงไฟฉายเก็บได้ละเมื่อกี้เราทำไปตกไปตรงไหนวะ
อ๋อ
คลิปมันจะกระตุกกระตุกนะครับคุณผู้ชม
แต่
ยืนเฝ้าอะไรเอ้ยอ่ะ
ไอ้นี่มัน ว้าย สองตัว
เมื่อกี้
สองอ้าวหาย
ทางตันมา ทางตันเฮ้ย
ทางตันแล้วเฮ้ย ไอ้สองตัวนี่ก็ยืน
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเหมือนมันพุ่ง เป็นยังไงกระดาษเอ้ย
กระดาษเอ๊ะ
เก็บเศษกระดาษอะไร
อย่าบอกมันหันไปข้างหลังปุ๊บมัน
อยู่อยู่อยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เมื่อกี้เรา
เข้าไปทำไมเข้าไปแล้วอ่ะโอ
เราไปแล้วใช่ไหม้ ตรงไปหรือเปล่าเมื่อกี้เข้าห้องสมุดไปละ
ตรงตรงไป
มันแลกอะ อ้าว
โอ้ย
อ้าว ตกใจสัตว์
โอ้
โอ้ตัวอะไรเนี่ย วิ่งมาตรงๆเลยอะสัตว์หัวใจคือเต้นแรงเลยเนี่ย
วิ่งกับเอ็กซ์เลเรตเลย
ตอนนี้ที่เราบันทึกดีประมาณหกโมงอะหกโมงโมงจะทุ่มละ ใกล้ๆทุ่มละ
กูว่ากูลงเพจ พอแค่นี้เหอะ
อย่าพี่
แต่มันลงนานเลยสัตว์
รอรอ เดี๋ยวบีบอัดไฟล์ดีกว่า
เอาลงเฟซแล้วโพสยังไง
เฟซมันได้แค่สามสิบห้านี่มันสองร้อยกว่าเมกละสัตว์
บีบไฟยังไงวะ บีบไฟแล้วแตกไฟมา
เงียบไปเลยเงียบไปเลย ดูจอนู่น
ไม่ดูเสียว
สัตว์ เฮ้ยเจอห้อง
ไอ้กูว่า
ช่องแคบวะช่องแคบวะ
กูว่ามันต้องมีอะไรข้างในครับอีน่ากลัว
ไอสัตว์ไปตำคีย์บอร์ดกู
อืม
เลี้ยวซ้ายก่อนนะครับเลี้ยวซ้ายครับ
นั่นมันห้องข้างนี่เลย
แล้วก็เลี้ยวขวา เอาไปห้องทางไหนขวาร้ายซ้ายดี ขวาดีกว่าขวาร้ายไปร้ายก่อน
ซ้ายกลับกลายเป็น
ลิ้นชักก็เปิดไม่ได้เฮ้ยอะไรนี่ก็
ไม่มีกระดาษ
อะไรอะ มันมันมัน
แสงมันจะอลังการไปไหนวะ
อืม frame rate ตกอีกละคอมมันกากอะนะใช่ไม่ได้อะ
อืมโอ้โห ไอ้บ้านหลังนี้นี่
ทางตันทางซ้ายตันแปลว่ากูต้องซวยทางขวาใช่ไหม
อื อ โอ้โหเอ้ยมันยังไม่ใช่
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเขาวงกตเลยว่ะ เนี่ยตรงตรงตรงไปก่อนตรงตรงไปก่อน
ไอ้บ้านหลังนี้นี่มันมีคนตายอะไรเยอะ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 ทุย
เฮ้ยเฮ้ยเราจะไม่เราจะเข้าห้องนี้ก่อนครับ
เยอะแยะวะ
หาอะไรมัน
ถ้าแม่หันกูดูแบบนี้แม่กูด่าเลยเนี่ย ด่าว่าตุ๊ดแน่นอนเลยกรี๊ดแตก
มึงพากไปเลยมึงพากไปเลยมึงพูดมึงพากไปเลย
เอามาเซซี
frame rate ตกตลอด
อาซอเซมา มัน
เราต้องระวังนะเวลาเก็บกระดาษเกมนี้ครับเฮ้ยเจ้า
อุ้ย ไอ้แน่แน่
ฮะมึงแกล้งกูเหรอมึง
ไม่เอาหรอกเกรงใจ
อ้าวไม่ให้กูไปอีกสัตว์
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ทางนี้ไม่ให้กูไปเหรอ
เหี้ยพอมั้งคนลุกว่ะ
เฮ้ย ทาง ทางมันจะเปลี่ยนรู้สึกทางจะเปลี่ยนหรือเปล่า
อย่าบอกว่าอ่ะไอ้ยัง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 ไม่เลิกใช่ไหมยังไม่เลิกใช่ไหมกูจะ
ทางเดิมหรือเปล่าเนี่ยมันทาง
reset เลยเดี๋ยว
ทางเดิม
จะลบเกมนี้ทิ้งมาโอ้โหสาซื้อมาเลยสัตว์จาก Steam
ซื้อ ซื้อแหละโหลดฟรีอ่ะ
ว้าวโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเป็นวิญญาณอะไรพลังงานบางอย่าง
ผมจะรู้สึกได้ว่ามีพลังงานเฮ้ยพลังงาน
เฮ้ยหาย สัตว์เฮ้ย
อ๋อมัน
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้
ไฟฉายเราก็ไม่ดีคุณภาพ รวมร่าง
ข้าคือกระบวนการห้าสีดำมืดขาวดำ
เดี๋ยวมันยืนอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแต่เรามองไม่เห็นนะตกใจแล้วเมื่อกี้
ใจแทบตาย
แต่ไม่รู้ผมไม่ได้ฟังเสียงนะเวลาบันทึกอะบันทึก
ผมกลัว กลัวสุดๆเลย
ไม่มัน มันไม่ได้เนี่ย คือว่ามัน ยังไงอะมันเป็น
โปรแกรมที่ไร้ประโยชน์ไอ้
ไม่ได้คนเดียวอะ กูไม่ได้พูดถึงโปรแกรมกูพูดถึงไมค์ไมค์กับหูฟัง
อ๋อ อ๋อ อาซาเซมะ อาซา
ดีๆอ่ะพวก
โอ้ยลืมไปมันยังไม่แนะนำชื่อ
เฮ้ยอะไรวะแป๊บแป๊บเดินตรงไปละสุ่มๆมาละ
เหี้ยดูผีกระสือโผล่มามันหนีกลับบ้านเลย
มึงจะหลบทำไมมึงจะหลบทำไมกระดาษให้เก็บกระดาษอะเห็นไหมเนี่ย
กูกลัวไอ้ข้างหน้านี่แหละ
มึงไปหลบข้างหลังกูเลยไป
หลบก็หลบไว้ก็
เก็บแล้วเก็บกระดาษแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยเห็นไหม
หันไปข้างหลังนี่เผื่อเจออะไร
ไอ้มีเห็นไหมมันดำมืดอะ
ใคร
frame rate ตกเรื่อยๆแล้ว อะไรเนี่ยห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยเจอพลังงานบางอย่างอะเห็นไหม
โอ้โห โอ้ โห
เต็มห้องเลย
ไอแบบไอแบบอย่างนี้นะ
เดินทะลุไปเออไม่กลัวผมไม่กลัวผมไม่กลัวคนหลอก มามาผมไม่กลัวคนหลอกก็ได้แหละเรียกเด้อ
เดี๋ยวเก็บผู้สายไม่เก็บหรอวะ คิงมันเก็บได้เหรอ
มัน มันไฟฉายมันไม่ใช่ไฟฉายมันโคมไฟ
อ้าวแล้วไฟฉายเราอยู่ไหน
ก็เราถือเนี่ยไฟฉายอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม
ไอเหล็กนี่ก็โอ้
เฮ้ย
โอ้โห หนีเลยหนีเลย
โอ้โอ้
หนีเลย
โอ้
อ้าว จบ
จบเลยอย่างเงี้ย
จบ
มันให้เก็บกระดาษครบ
จบแล้วเคลียร์ เคลียร์
อะไรเนี่ย
เนี่ยขอนับหนึ่ง
นี่มัน มันไม่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าชิ้น
ไหนก็ชิ้นแล้วก็มาตกใจกับฉากสุดท้ายระเบิดอลังการตุ้มตาม
เก้าชิ้นเออ ตุ๊บตามขลังหังหัง
เอานี่ครับ N
เน็ก
เน็กเน็กเน็ก N เดนทรี